สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ นี่ หายจากการถ่าย YouTube นี่ประมาณเป็นเดือนแล้วครับไม่เคยถ่ายคลิปนะ แต่คลิปก็พอมีลงบ้างนะ ช่วงเมื่อกี้นี่งานบวชเสี่ยก๊อฟนะครับได้ลงคลิปไปสองคลิป พอนอกนั้นก็ไม่ได้ได้ถ่ายเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่ ช่องนี้นี่นานๆถ่ายทีครับ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปเรื่อยๆนะครับนี่ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมคูโมสึนะฮะ สี่ร้อยสามสิบ ทีมงานเสียคลิปดินด่วนนะครับ วันนี้น่าจะวิ่งงานเหมานะครับนี่อัดแบบเต็มที่เลย เต็มสูบอ่ะ งานขยายสระเก่านะครับนี่ เจ้าของนี่จะปลูกผักนะปลูกทำสวนนะฮะ ขยายแบบประมาณอีก เยอะอยู่นะครับใหญ่อยู่ มาจังซี่บ่ ใส่จะหนักจะเต็มนะครับใครได้ดินไปนี่สุดจัดครับดินแบบลูกรังสวยๆเลย ผมน่าจะงานเหมานะครับใส่เยอะมากเลย โอ้ รายจ้ะ โอ้ หล่นแล้ว เยอะจัดอ่ะ เดี๋ยวตามคันนี้ไปครับ ตึงนะครับทางนี้ดูมันเป็นดินทรายนะครับ ดูดนะ โอ้ ทำให้แรงอยู่ยากครับ โอ้หมดจะนับ ผมเฝ้าครับคันนี้ เออ กรองต้องเป่านะครับกรองโอ้ ตัวจะนับ วิ่งเอาเที่ยวครับวิ่งเอาเที่ยว เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ครับ